สวัสดีครับทุกคนพบกับ forfun channel สูตรเปิดแพ็ค Iconic Moment ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 32 นะครับ สูตรเปิดแพ็ค Iconic Moment รวมแพ็คเนาะ มีอยู่ 2-3 แพ็คแต่แพ็คหลักๆที่เราเปิดกันก็คือแพ็ค Manchester United กับแพ็ค Messi 103 นะครับ สูตรที่จะแนะนำวันนี้ จะใช้ได้ทั้ง 2 แพ็คนะครับ หลายๆคนบอกว่า ทำไมไม่ทำคลิป ลงเลยเวลาผมเปิดได้นะครับบางคนก็บอกว่า ก๊อปรูปคนอื่นมาหรือเปล่านะครับ ก็ ไม่ลองไม่รู้เนาะแล้วก็ คนที่ฝากผมเปิดเท่านั้นที่รู้นะครับบาง ID ก็ได้บาง ID ก็ไม่ได้ก็ต้องยอมรับกันนะครับแต่ส่วนมากผมเปิดได้ 70% ขึ้นไปครับ สำหรับใครที่นำสูตรไปใช้แล้วเปิดได้ก็ยินดีด้วยนะครับแต่คนที่นำสูตรไปใช้แล้วไม่ได้ก็ แค่หยุดเนาะก็แสดงความเสียใจด้วยครับไม่สามารถทำให้ เปิดได้ทุก ID ได้นะครับ ก็ต้องยอมจ่ายกับโคนามิเขานะครับเพราะว่าเราเล่นเกมของเขาเนาะ ส่วนสายฟรีนะครับทำใจหน่อยผมแนะนำสายฟรีให้2อาทิตย์เปิดครั้งนะครับสะสมทอง match day ของเราของเขาให้มา สัปดาห์ละ2รอบเนาะ ก็เก็บทองไป2สัปดาห์แล้วค่อยเปิดทีหนึ่งนะครับแนะนำประมาณนี้เนาะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ได้สูงอยู่นะครับ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่ไม่รู้ว่าผมทำไมไม่ลงคลิปนะครับก็จะบอกให้รู้ตอนนี้นะครับเพราะว่า พอดีผมทำงานประจำเนาะไม่ได้ ทำช่องเป็น อาชีพหลักนะครับ ก็มาเปิดมาเอาประสบการณ์มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ลองนำไปใช้นะครับ หลายๆคนก็ใช้แล้วได้ผลมันช่วยให้เราประหยัดทองได้ครับส่วนคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่รู้ว่าไม่เชื่อแล้วเข้ามาดูคลิปหรือดูโพสต์ทำไมเนาะ ก็ กดผ่านได้นะครับไม่ว่าต่อไปผมก็จะไม่ตอบโต้หรือ ให้ความสำคัญกับพวกนี้มากนักนะครับผมก็จะไปตอบสำหรับคำถามที่มีประโยชน์กับทุกคนนะครับ บางคนที่ทักมาในเพจนะครับก็ตอบไปแล้วแต่ยังไม่หมดเนาะขอโทษด้วยนะครับก็พอดีงานล้นมือจริงๆครับ สำหรับ EP นี้สูตรที่จะใช้ก็คือ2 2ครับทุกคน2 2ใช้มาหลาย หลายแพ็คแล้วนะครับ ลองเอาไปเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ปรับใช้กับ ID ของตัวเองดูนะครับ สูตรนี้ผมเปิดได้ครับ เปิดดูข้อมูล ถ้าแพ็คของแมนยูเนาะเปิดดูข้อมูลกริสมันครับ2ครั้งและเปิดดูข้อมูลเออร์วินครับ2ครั้งนะครับ เสร็จแล้วกดซ้ายค้างไว้5วิครับปล่อยนิ้ววิที่6นะครับ นับครับ1 2 3 4 5ปล่อยมือครับ ต้องยอมรับว่าแรดฟอร์ดออกยากนะครับออกยากกว่าเมสซี่เนาะ แต่ 2-2 นี้ใช้ได้กับทั้ง2แพ็คนะครับทุกคน ผมลองมาแล้วนะครับใช้ได้กับทั้ง2แพ็คแล้วก็เปิดได้หลาย ID แล้วด้วยนะครับใช้หลักสูตร 2-2 ส่วนใครที่จะเรียกสูตรหรือไม่เรียกสูตรก็ ไม่เป็นไรครับเรียกอย่างอื่นก็ได้เนาะเรียกแนวทางเรียกเทคนิคอะไรก็แล้วแต่ครับคือทำแล้วมันมีประโยชน์กับเราและนำแนวทางนี้ไปใช้ก็ทำให้เราประหยัดทองได้นะครับ เวลาผมมีน้อยครับทุกคน งานล้นมือนะครับ ยิ่งรับฝากพิเศษด้วยนะครับก็จะพยายามเคลียร์ให้จบภายในวันนี้เนาะพรุ่งนี้ก็ ไม่ว่างด้วยนะครับ บางคนเข้ามาก็บอกว่า สูตรมันไม่มีจริงนะครับก็ต้องบอกว่า ผมก็ต้องตอบแบบนี้ครับ ผมไม่ให้ความสำคัญกับคำว่าสูตรหรือ ไม่ใช่สูตรนะครับก็ความสำคัญของเราอยู่ที่นำแนวทางนี้ไปใช้แล้วมันได้ผลจริงนะครับอาจจะได้บาง ID หรือบาง ID ก็ไม่ได้นะครับต้องยอมรับกันไปตามนั้นเนาะ ยิ่งสายฟรีก็ต้องทำใจนะครับบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ขนาดคนเติมก็ยังไม่ได้เลยนะครับ ก็ลองดูครับอยากเอาไปลองก็นำไปปรับใช้ดูนะครับ22ครับทุกคน ส่วนใครที่อยากได้กิ๊กนะครับผมแนะนำ อยู่2สูตรก็คือ3ตัวเดียวนะครับกดเออร์วิน3ครั้งกดดูข้อมูลเออร์วิน3ครั้งนะครับ ส่วนมากจะออกกิ๊กนะครับ แล้วก็ 22 กดเออร์วินกับ มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ส่วนมากก็จะออกกิ๊กเหมือนกันนะครับ ถ้าใครอยากได้กิ๊กเนาะ ส่วนคนไหนที่อยากได้เออร์วินนะครับ ให้ กด22เลวัน กับเออร์วินนะครับส่วนมากจะออกเออร์วิน หรือ32หรือ42นะครับเลวานเออร์วินเลวานเออร์วินนะครับ ส่วนมากจะออกเออร์วินเนาะ ก็ต้องบอกว่าส่วนมากนะครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้เนาะ ลองเปิดสลับกันดูนะครับ แต่ใช้สูตรหลักของเราคือ 2 2 นะครับ ทุกคนครับผมจะ เปิดสมัครรับฝากพิเศษไม่ใช่ เปิดรับ ฝาก ID ทดลองสูตรนะครับ ทุกๆวันจันทร์ ทุก ไม่เกินเที่ยงเนาะประมาณช่วงเช้านะครับ วันจันทร์ทักมาในแชทเพจได้นะครับ เปิดรับทุกวันจันทร์ที่ผมรับสมัครก่อนหลายวัน เพราะว่าอยากให้เจ้าของ ID เตรียมตัวนะครับ สมัครแล้ว ไม่แนะนำให้ถอนตัวนะครับ เพราะว่าจะเสียสิทธิ์ของคนอื่นเนาะ ทักกันมาหลายคนแต่ว่า บางคนก็ไม่ทันนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทันสามารถฝากพิเศษได้นะครับ ถ้ามีงบนะ ถ้ามีงบพอนะครับ ฝากพิเศษก็ผมก็ต้องรบกวนค่าฝากเปิด นะครับ เพราะว่าผมต้องใช้เวลางานของผม แล้วก็เวลาพักผ่อนของผมนะครับ บางครั้งก็นอนดึกกันติดๆกันนะครับ ฝากพิเศษผมเปิดให้วันศุกร์เสาร์นะครับ และ วันอาทิตย์ถ้าเลยถ้าเคลียร์ไม่หมดก็อาจจะเลยไปถึงวันอาทิตย์นะครับ แต่ส่วนมากก็ศุกร์เสาร์นะครับ จองล่วงหน้าครับ ถ้าใครทักมาวันพฤหัสวันศุกร์อาจจะนะครับ ถ้าใครทักมาหลังจากวันพฤหัสแล้วอาจจะไม่ได้ตอบแชทนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นคนจองกันเยอะแล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยคนที่ทักเข้ามานะครับ มาครับยืนยันอีกครั้งว่า 22 นี้ใช้ได้จริงกับ ทุกๆแพ็คนะครับที่ผมเปิดเนาะ แพ็คเมสซี่ครับ สำหรับแพ็คเมสซี่ 22 ที่เปิดได้บ่อยนะครับ เปิดดูข้อมูลเลีโอเนลเมสซี่ครับ 2 ครั้ง และไปเปิดดูข้อมูลหลุยส์ ปาลาซิโอครับ 2 ครั้งเหมือนกันนะครับ ถ้าผมเรียกชื่อผิดก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าไม่สันทัดนักเตะที่ ต่าง เขาเรียกว่าต่างลีกเนาะต่างลีกแล้วก็ เขาไม่ค่อย ได้เปิดเท่าไหร่นะครับ ตรงซ้ายกด 5 วิเหมือนเดิมครับ ปล่อยมือวิที่ 6 นะครับ ก็ลองนำไปปรับใช้กับ ID ของตัวเองดูนะครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคนที่ อยากสนับสนุนช่อง forfun channel นะครับ ก็เพียงแค่ไม่กดข้ามโฆษณาเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ เปิดได้ไอคอนที่ต้องการนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปก่อนแล้วครับ forfun channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ สวัสดีครับ บาย